สำหรับใครนะครับที่ต้องการ disrupt ตัวเองให้ทำงานหรือว่าค้าขายอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องราวของ Marketing Technology เพิ่มเติม และอีกตัวหนึ่งที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของ Predictive Marketing หรือ Marketing ในแบบที่เราสามารถทำนายได้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยสนใจหรือต้องการสินค้าอะไรในอนาคตนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นที่หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าของเรา เราเองเนี่ยจำเป็นต้องมีการเก็บ Data ของลูกค้า ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี สอง ประเภทด้วยกัน ก็คือจะเก็บด้วยมือ หรือว่าจะเก็บด้วยการใช้ระบบ ซึ่งการลงทุนก็แตกต่างกันไป พูดถึงเรื่องของการทำมือก่อนนะครับ ถามว่าทำมือก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับในการเก็บ Data ของลูกค้าเพื่อที่จะ predict หรือทำนายความต้องการของลูกค้าในอนาคตได้ อย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นเรื่องโรงแรมนะครับเขาจองโรงแรมเข้ามา แล้วก็ต้องการโรงแรมแบบนี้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  เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยลูกค้าต้องการอะไร พอครั้งหน้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกแพ็กเกจหรือ service นะครับที่มันครอบคลุมสิ่งที่ลูกค้าอาจจะต้องการไปด้วยในอนาคตอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้การตัดสินใจของลูกค้าเนี่ยง่ายขึ้นนะครับก็ทำการปิดการขายได้ง่ายขึ้นในรูปแบบแบบนี้ ส่วนในรูปแบบอีกรูปแบบนึงเนี่ยอันนี้สามารถทำได้ด้วยองค์กรใหญ่ ๆ ที่เขาทำกันอยู่แล้วนะครับโดยการใช้ตัวของ เอ ไอ แล้วก็ Machine Learning ซึ่งเป็นตัวสมองกลนะครับที่เขาจะเอามาประมวลผลในตัวของ behavior หรือพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือลูกค้าของเราเนี่ยครับที่เขาทำการสั่งซื้อสินค้าเข้ามา แล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็สามารถที่จะ upsell หรือขายสินค้าตัวเดิมในราคาที่แพงขึ้น หรือทำการ cross sell หรือขายสินค้าประเภทที่ใกล้เคียงกันนะครับ การทำแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยปิดการขายได้ง่าย แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีกับแบรนด์ของเราอีกด้วยครับ สำหรับใครนะครับที่มองว่าอย่างเรื่องของ เอ ไอ หรือ Machine Learning เนี่ยเป็นระบบที่ใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องไกลตัว เรามามองตัวของ tools อื่นๆ ง่ายๆนะครับอย่างเช่น Excel เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บฐานข้อมูลของลูกค้า แล้วก็นำมาสร้าง plot graph นะครับแล้วก็มาดูเทรนด์ผมยกตัวอย่าง case study ที่เราเคยมีอย่างเช่น กรณีที่เราทำเว็บไซต์นะครับเรามีบริการทำเว็บไซต์ให้กับลูกค้าของเรา หลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าเราทำ template ให้กับลูกค้า ลูกค้าได้รับ template นั้นไปเนี่ยลูกค้า happy ในการที่จะได้รูปแบบของเว็บไซต์ที่สวยงาม แต่แน่นอนครับรูปแบบของการคิดคำต่างๆแคปชั่นหรือ Copy ภายในเว็บไซต์นั่นนะเป็นส่วนของลูกค้าที่จะต้องคิดเพิ่มเติม เราเริ่มมองเห็นว่าลูกค้าติดปัญหาแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราเก็บข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดรวบรวม แล้วท้ายที่สุดเราก็ลองมานั่งวิเคราะห์กันดูว่า เราสามารถมีบริการตรงไหนที่จะออกไปพร้อมกับแพ็กเกจที่เราขาย template เว็บไซต์ให้กับลูกค้าเราได้เลย ในที่สุดเราก็ออกแพ็กเกจที่สามารถที่จะคิดคำรวมแคปชั่นและ Copy บวกไปกับ template ของเว็บไซต์ ก็สามารถขายไปได้เลย แล้วก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี อันนี้เป็นเคสแรกนะครับสำหรับเคสที่สองนะครับผมขอยกตัวอย่างเป็นบริษัทประกัน ซึ่งบริษัทประกันแห่งนี้ที่เราไปดูแลเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการปิดการขาย ลูกค้าไม่ค่อยตอบรับกับ Product ในปัจจุบันที่ขายอยู่ ดังนั้นเนี่ยเรามีการมาพูดคุยกัน แล้วก็นำเอา Data ย้อนหลังเป็นจำนวนถึง มากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ มาดูกันว่าลูกค้าทั้งหมดที่ซื้อผ่านออนไลน์เนี่ยเขาซื้อกันในอัตรา rate ที่มีราคา average อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นเรื่องของ pricing พอเรามาดูราคาแล้วเนี่ยเราลองมาหาราคาที่เป็น average ที่ตัวของบริษัทประกันเนี่ยสามารถ offer ตัว product ประกันประเภทนี้ขึ้นมาในราคาที่ลูกค้ากลุ่มออนไลน์เนี่ยเขาสามารถซื้อไหว ผลตอบรับก็คือลูกค้ามีการซื้อมากขึ้น บริษัทประกันเนี่ยปิดการขายได้มากขึ้นเช่นกัน จากตัวอย่าง สอง ตัวอย่างนี้เราก็เห็นแล้วว่า tools ง่ายๆนะครับอาจจะไม่ต้องใช้ถึง เอ ไอ หรือ Machine Learning เราก็สามารถที่จะ predict หรือทำนายสิ่งที่ลูกค้าต้องการในอนาคต แล้วเราก็สามารถนำเสนอบริการหรือสินค้าตรงใจเขามากขึ้นนั่นเองครับ